เมนูแข่งกันอ้วนวันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมใส่ไส้ทานกันค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะทำเหมือนขนมเทียนเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มหน้ากะทิเข้ามา อันดับแรกเราจะมาทำไส้ขนมกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของไส้ขนมใครมีน้ำตาลมะพร้าวจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ วันนี้ปุ๋ยไม่มีค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนค่ะนำน้ำตาลทรายมาละลายก่อนนะคะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมขึ้นนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวขูดฝอยค่ะ มะพร้าวที่ใช้ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะนำมาผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ คนไปสักพักหนึ่งจะมีน้ำกะทิซึมออกมาจากเนื้อมะพร้าวนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาแห้งหมาดๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะยกลงค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาทำในส่วนของหน้ากะทิกันนะคะ ใช้หัวกะทิทั้งหมด 720 กรัมนะคะ กับแป้งข้าวเจ้า 95 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะกวนแป้งของเราไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อกะทิเริ่มร้อนนะคะ แป้งเขาก็จะเริ่มเหนียวข้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราคนต่อไปอย่าหยุดมือนะคะ เมื่อแป้งเริ่มเนียนเราก็จะยกลงจากเตาค่ะ หลังจากนั้นเราจะคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนื้อแป้งเริ่มเย็นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะปุ๋ยจะพักหน้ากะทิไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ต่อมาปุ๋ยจะผสมแป้งในส่วนของที่เราจะใช้ห่อขนมนะคะ ก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะทยอยใส่น้ำไปเรื่อยๆและนวดจนกระทั่งเนื้อแป้งเนียนดีเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้สีสวยจะใช้เป็นน้ำใบเตย หรือว่าน้ำอัญชันก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ตามสะดวกเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาห่อขนมกันค่ะ ทุกคนก็ทำเหมือนกันกับที่เราทำขนมเทียนเลยนะคะ เพียงแต่จะมีหน้ากะทิเพิ่มเข้ามาแบบนี้ค่ะ เราจะตักหน้ากะทิใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ห่อได้เลยค่ะ วิธีการห่อจะแตกต่างจากการที่เราห่อขนมเทียนนะคะ เราจะห่อแบบนี้ค่ะ ดูตามภาพได้เลยนะคะ เมนูนี้ยังไม่เคยทำขายนะคะ อันนี้ก็คือทดลองทำทานครั้งแรกค่ะ แต่รสชาตินั้นอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดปุ๋ยจะขึ้นไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคน อันนี้ปุ๋ยไม่ได้เป็นคนคิดสูตรเองนะ ปุ๋ยไปหามาจาก YouTube อีกทีนึงค่ะ แต่ว่าลองรับประทานดูแล้วนะคะ รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ จะอร่อยมากกว่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามีน้ำตาลมะพร้าวตามสูตรของเขาเป๊ะๆเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งไส้ขนมจะมีความหอมมากกว่านี้อีกค่ะ ในส่วนของหน้ากะทิถ้าหากว่าเรากวนนานจนเกินไปเขาก็จะมีความเหนียวแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องนำไปนึ่งอีกรอบนึงอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าความเนียนของเขาก็จะลดลงค่ะ เมนูนี้ถ้าใครจะทำขายก็สามารถทำได้นะคะ แต่สำหรับปุ๋ยแล้วค่ะมองว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากวุ่นวายค่ะ เพราะต้องมีการห่อใบตอง ถ้าจะทำขายจริงๆ ก็จะต้องชั่งปริมาณแป้งปริมาณไส้ขนมด้วยนะคะ เมื่อห่อเสร็จแล้วนำขนมของเราไปนึ่งประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ขนมของเราสุกเร็วอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วมาดูขนมด้านในกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทำไปก็ลุ้นไปเหมือนกันค่ะ คนไม่เคยทำอ่ะเนอะแถวบ้านปุ๋ยไม่มีใครทำขายซะด้วยนะคะ เมนูนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แถวบ้านปุ๋ยก็เลยไม่ค่อยมีร้านขนมไทยขายกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของขนมไทยของเราวันนี้จะไม่ได้สวยมากนะคะ ทุกคนแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ขนมใส่ไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะหน้าตาพอใช้ได้ไหม